สวัสดีครับ ส่องพระในบ้าน มากันอีกคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็นำเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ วัดตะโก มาชมกันนะครับ เป็นเหรียญ สรงน้ำเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ เหรียญที่นำมาให้ชมก็เป็นเหรียญเนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์ เหรียญรูปไข่นะครับ เป็นพระปั๊ม ก่อนอื่นก็ต้อง ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดอันไลค์นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญสรงน้ำนะครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ที่ระลึกงานทำบุญ สรงน้ำนะครับ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลวงพ่อรวยนะครับ ทุกวันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ หลวงพ่อรวย วัดตะโกนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต้องบอกว่ากระแสแรงมากนะครับ ชื่อดีนะครับ ชื่อเป็นมงคล ก็เป็นเหรียญปั๊มนะครับ ธรรมชาติเหรียญปั๊มนะครับ คมชัดครับ ผิวเรียบตึงครับ เห็นไหมครับ แสงสะท้อนนะฮะ ก็รูปหลวงพ่อเต็มองค์นะครับ นั่งเต็มองค์ เหรียญหนาเหมือนกัน ด้านหลังครับ หูเหรียญมีการเจาะนะครับ การเจาะใส่ห่วงนะครับ รวยเงินรวยทอง ก็ยันนะครับ โค้ดค่อนข้างเยอะเลยครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังก็ โค้ดอะไรครับ โค้ดตอกนะครับ โค้ดตอก มีสองโค้ด แล้วก็โค้ดรวยนะครับ ตัวหนังสือคำว่ารวย เป็นมงคลอย่างยิ่ง อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหน้านะครับ ดูด้านหน้ามีอยู่สองโค้ดนะครับ ซ้ายขวานะครับของหลวงพ่อ เหรียญนี้ไม่ค่อยพบเจอนะครับไม่ค่อยเห็นเลย ส่วนจำนวนการสร้างไม่ผมเองก็ ยังไม่ชัดเจนนะครับ ว่ามีจำนวนการสร้างมากหรือน้อยเท่าไหร่ แต่ว่าพบเจอน้อยนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ น่าเก็บน่าสะสมทีเดียวนะครับ นะครับ หลวงพ่อนี่คมชัดทีเดียวครับ หูเหรียญนะครับ ด้านข้างก็เป็นจุดไข่ปลานะครับรอบเหรียญเลย สรงน้ำพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตรงสังคติไม่ได้ตอกนะครับ แต่เป็นยัน ยันที่มีในบล็อกนะครับ ที่ตอกก็จะมีตรงนี้ครับ อันนี้เป็นยะคดตอกนะครับคดตอกนะครับ ซ้ายขวา อันนี้คือตอก นะครับ ด้านล่างนะครับตัวหนังสือหลวงพ่อรวย อืมอะไรกันครับ ขอบเหรียญหน่อยนะครับ ทองทิพย์ครับวิบวับดังทองคำทีเดียว ด้านหลังนะครับก็มีเนื้อปลิ้นนะครับธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติ ตรงหูเหรียญ รวยเงินรวยทองนะครับด้านหลัง มงคลทีเดียว ยันนะครับและตรงนี้นะครับ คดตอกนะครับตอกหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านนี้อีกหนึ่ง นะครับ ข้างล่างนะครับข้างล่างเหนือคำว่าวัดตะโก มีต่อคดรวยครับ ต้องจำไว้ครับคดรวย จำนะครับคดรวย ครับ เส้นเสี้ยนนะครับ ทั้งหมดก็ห้าโค้ดเลยครับ ตอกอยู่ห้าโค้ดทีเดียว ถือว่าเยอะ แต่ไม่มี number นะครับ ไม่มี number สวยงามครับ ฝากไว้ด้วยครับ เหรียญสรงน้ำนะครับ ปีห้าสี่ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ เนื้อทองทิพย์ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากติดตามนะครับ ส่องพระในบ้าน สวัสดีครับ